สวัสดี สวัสดี FC ครับผม สวัสดี FC ทุกคนทุกคนครับผมเนาะ มาตามเลขเห็ดพี่น้องเนาะ ให้โชคมาสองงวดซ้อนแล้วพี่น้อง เลขเห็ดต้นโพธิ์เลยพี่น้องเด้อ งวดแรกก็ว่า 90 9009 งวดที่ผ่านมาให้ 52 พี่น้อง 52
เอามาถ่ายทั้ง
โอ้
ยังอยู่ในหนามันเลยเด้อ
โอ้
ในหนา
สองงวดซ้อนแล้วพี่น้อง สองงวดซ้อนแล้ว
เมื่อนี้เด้อ นี่ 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 ดอกใหม่เนาะ เนี่ย ข้อยเห็นวางนี่แหละ
โอ้ ผู้เห็น 50 เอาสองงวดซ้อนแล้วพี่น้องเนาะ งวดที่ก่อนหน้านั้นก็คือ 0990 ล่าสุดก็คือ 5225 ครับ เลขดอกเห็ดอยู่ต้นโพธิ์ครับผม
วันนี้ก็หาซื้อผู้ซื้อผู้กระดาษอีก
เออ เอาเลขขึ้นอยู่ดอกเห็ดพี่น้อง อยู่ต้นโพธิ์ครับผมเนาะ แคปหน้าจอเอาพี่น้อง แคปหน้าจอครับ ให้โชคมาสองงวดติดแล้ว อาจารย์อยู่เพิ่นนอนอยู่กุฏิเพิ่นก็ได้สองงวดซ้อนแล้วพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาหลุดปากมา 5225 ครับ งวดก่อนก็ 9009 พี่น้อง ซ้อนกันชัดๆ ครับผม งวดนี้ครับ ต้นโพธิ์พี่น้อง มีดอกเดียว มีดอกเดียว
มีดอกเดียว ดีกว่าเม็ดเดียว
ดอกเดียวเม็ดเดียว
ได้เลยเอาลงมาถ่ายที่ ให้เพิ่นเบิ่งดู
เอา เดี๋ยวจะพาไปถามครูบาเพิ่น ครูบา ได้โชคบ่ครับ ว่าหั่น
โอ้ย บ่ได้
เอ้า ที่บอกทางช่อง 52 ฮะ
มันฮอดมือมันลืมเอาแล้ว
อ๋อ บอกทางช่อง นั่งอยู่กุฏินี่ บอกทางช่องว่า 52 ว่าซั่นพี่น้อง
เออ
งวดก่อนน่ะก็ 9009
ตอนฉันกาแฟอะไรเริ่มเมากาแฟ
โอ้ เออ
โอ้ย เมากาแฟหลาย
ก็นั่งอยู่ทางกุฏินี่ตัว อ้าว 52 ว่าซั่น ก็เข้าเต็มๆ ตัว
จังว่า
ฮะ ส่องเห็นไปอาจารย์ก่อน ฮะ
ห่วย เข้าไปก็ดำคือเรือซั่นเลย
เฮ้ย ยังดำคือเรือ
โอ้ย
ฮะ
เออ
บอกญาติโยมเพิ่นดูอาจารย์
โอ้ย มันบ่คือเก่าแล้วบาดนี้เนาะ
ฮะ โอ้ ว่าเห็นชัดเลย
จังว่า
09ก็ได้อยู่นี่ละติ
อืม
52ก็บอกอยู่นี่ละพี่น้องเนาะ
ไอ้ยุโยมฟ้าฟัน ดวงมาด้วยเอา
โอ้ยผมไม่เห็นแล้วอาจารย์
ดวงเจ้าของมาด้วยงวดนี้
มาขออาศัยอาจารย์แล้วอาเทียน ได้ตัวไหนอาจารย์
อืม
ได้ตัวไหน
โอ้ย
เอาโปรดภัย FC เพิ่นนี้ครับผมงวดว่าหันก็ได้อาจารย์ก็ให้มา2หาเนาะ52 2หาเนาะ งวดนี้เฮ็ดน้ำตาเทียนอย่างดี พากันเบิ่งจนพอแห้งเตี้ย โอ้
มันก็ม่นแล้ว
เอาอาจารย์เห็นตัวไหนแบบกูเฮ็ด
<laughs>
ฮะ เอาก็บอก <laughs>
โอ้ยแบบถ้ามันบ่ออกให้
เพื่อ เอามันเป็นแนวทางครับผม
บ่
ไม่มีใครรู้ครับ
โอ้ยเนาะ ตาก็เฮ็ดไปตามภาษาดอก
นั่นแหละอาจารย์กับโปรดภัย FC เพิ่นไง ที่แน่ก็สองงวดซ้อนแล้วนี่พี่น้องแถวนี้ พุ่มอยู่นี่แถวพุ่มอยู่นี่ให้เพิ่นนี่นี่ มาอาจารย์มา เฮ็ดสดๆร้อนๆ
เอาแต่เขียนให้เบิ่ง
ฮะ
เขียนให้เบิ่ง
โอ้ อะไร โอ
เขียน้ให้เบิ่งตามลักษณะ เนาะ
โอ้
ยกลงมาผิดเลยแหละ
อ่า
ฮะ
เอา
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้
โอ้โหงาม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 
ฮะ
ตามลักษณะนี้แหละ
งามหลาย งามหลาย
โอ้ สามตัวเลย
งามหลายยังมาส่ง
พี่น้อง เอาพิจารณาเอาเลยพี่น้องเลขน้ำตาเทียน ไม่ออกคุ้มให้เฮ็ดว่าซั่นพี่น้องเนาะ โอ
มั้นท่วงขันเบ่งหน่อยเพิ่นนุ่มมากันจับไปจับมาแล้วนี่หัก
พากันมันเบิ่งหลายที่อาจารย์
โอ้สี่หาแม่เลยล่ะ
เพิ่นเอาขันบักเบงมาถวาย
เอาเออ
เพิ่นเอาขันบักเบงมาถวาย บาดเพิ่นเลยว่าให้เฮ็ดน้ำตาเทียนให้เบิ่งแน่บ่อาจารย์
เฮ็ดของดีให้แน่เพิ่นว่าซั่น
เฮ็ดของดี
เออ
<laughs> โอ้เด้อเนาะของดี
เฮ็ดของดีอย่างแล้วก็เฮ็ด ไปเฮ็ดมาก็เลยเป็นรูปเป็นนี่ล่ะเป็นรูป
ก็เลยเป็นลักษณะนี้
เออ
น้ำตาเทียน โอ้พี่น้อง ที่สำคัญอาจารย์เพิ่นได้สองงวดเลยพี่น้อง นั่งอยู่ข้างกุฏนี่แหละตอนนี้เห็นอยู่ต้นโพนี่ เห็นอยู่ดอกเห็นเนาะ งวดแรก90งวด2 52ครับผม งวดนี้เขียนให้เป็นตัวเลยพี่น้อง
60
<laughs> เขียนให้เป็นโตเลยบาดแล้ว เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อเดี๋ยวเอ็มมินจะ อันนั้นอีกครั้งหนึ่ง เป็น เลขหนึ่งไทยเลยบ่อาจารย์
ก็
ไม่จังใด
มันพลิกไอ้สิเอาท้ายสองแบบเอา
เอาขั้นพลิกจังสีได้บาทเลย
เออเอา
เพราะว่าเลขน้ำตาเทียนมันบ่ครับ
แม่น
นั่นแล้ว นี่เป็นปริศนาบ่ล่ะ
เป็นลักษณะนี้เลยล่ะ
นั่นแหละ ถ้าพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ <laughs> ศูนย์แล้วก็หนึ่งหนึ่งได้พี่น้อง หนึ่งไทยได้นี่ อีกลักษณะหนึงก็จะเป็นเลขหกแล้ว
เลขสี่ก็ได้
อาจารย์ก็เขียนลักษณะเก่าน่ะเนี่ยหลวงพ่อเอาเบิ่งลักษณะเก่าน่ะนี่
เออ
บ่ผิดเพี้ยนเลย
เป็นไงคือว่าครับ
เนี่ย ลักษณะนี้เนาะ
ลักษณะนี้ลักษณะนี้
เออ พลิกไล่เราไป
ขั้นพลิกกลับขึ้นมาเลย
มันก็เป็น 011ว่ะ
ครับเป็นหนึ่งไทยคือจังไดคือ
เป็น 119 เนาะเป็น
แปลเอาเด้อพี่น้องเด้อแปลเอาครับ
กระเทียม
1199
กระเทียมจดเนาะบ่คือคอมพิวเตอร์เนาะบ่คือเขาเขียน
พอเขาสวดแล้วก็ ให้เป็นน้ำตาเทียน
โอ้งามปานนี้ละ มันตียังบ่ได้ซำนี้ก็จบ
พี่น้องพิจารณาเอาครับผมเนาะ
เอาไป
พี่น้องเนาะจะสรุปให้ครับผมเนาะ
ผู้กลัว น่าที่ผู้กลัว
เนาะให้เป็นแนวทางด้วยพี่น้องเด้อมาตามให้เพราะว่าเขามา สองงวดแล้วเนาะ
ภาคกลางภาคกลาง ก็เป็นพระแบบว่า สาย ทั้งปฏิบัติทั้งยาสมุนไพรทั้งสงเคราะห์
มาเนาะ ศูนย์
เกี่ยวกับ นี่แหละมียันมีหยัง
หก หกได้พี่น้องเด้อ066ครับผม
ค้าขายอ่ะ
เนาะตัดได้ก็คือ0666ครับ หรือว่าจะเป็น11ก็ได้ด้วยพี่น้องเด้อ กันไว้ครับ 01 11ครับผมเนาะ
01 111ก็111
แหม่เมื่อกี้มัน ต้อง
ไม่แน่เหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ
จริง
จะสรุปให้ครับผม
อ๋อมันเนี่ย
เพื่อให้งวดนี้เป็นงวดที่3พี่น้องเนาะ
มันหาเป็นแบบนี้ มันเนี่ย หวาน มันเขาบอกว่า เขาบอกตามมันนี่คือตามกระแสนี่คือ เห็นคนหรอก
เตรียมแคปหน้าจอ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ให้มางวดนี้เป็นงวดที่3นะพี่น้องเด้อ แถวนี้ไม่มีขายแล้วครับผม